ผมพามาดูเป็ดเทศสวยๆครับเพื่อนครับ เห็นหน้าแดงแบบนี้ก็คือพ่อพันธุ์นะครับ แบบนี้คือพ่อพันธุ์นะครับ แม่พันธุ์นี่ ตัวแบบนี้แม่พันธุ์นะครับ นี่แม่พันธุ์นะครับ เป็ดแบบนี้นะครับ ข้อดีนะครับ หลายอย่าง เช่น สามารถกกไข่ได้เองไม่ต้องใช้ตู้ฟักไข่ หากินอาหารเก่งนะครับ เนื้อเยอะเป็นที่นิยมในการทำลาบนะครับ ย่างก็อร่อยนะครับ ย่างกินกับส้มตำนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมขายกิโลกรัมละ 100 บาท ส่งในกรุงเทพและจังหวัดนนทบุรีครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ไข่เร็วให้ไข่ คือเอาไปแทบจะไข่เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะถ้าซื้อเป็ดหนุ่มนะครับ มันก็จะต้องไปเลี้ยงนาน อันนี้ไข่เลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยไข่มาเมื่อกี้นี่เอง นี่ ฟองสีชมพูเลยเปลือกบางๆเนี่ยสวยๆเนี่ยนี่แหละแจ๋วๆเลย โลละ100ครับ โลละ100